ขอชี้แจง อดีต CEO ลั่น ไม่ใช่คนทำร้ายจ้าวลู่ซือในห้องน้ำหญิง อดีต CEO Galaxy Cool Entertainment เคลียร์ชัด ไม่ใช่คนที่ทำร้าย จ้าวลู่ซือ ในห้องน้ำหญิง กลายเป็นดราม่าร้อนบนโลกออนไลน์ เมื่อจ้าวลู่ซือนักแสดงสาวชื่อดัง ออกมาเล่าประสบการณ์เลวร้ายเกี่ยวกับการถูกอดีตผู้จัดการทำร้ายในห้องน้ำหญิงผ่านจดหมายเปิดใจ ล่าสุดเรื่องนี้ร้อนไปถึง Galaxy Cool Entertainment ต้นสังกัดปัจจุบัน และหลี่เว่ยอดีต CEO ของบริษัทที่ต้องออกมาเคลียร์ข่าวลือทันที ในแถลงการณ์ของ Galaxy Cool Entertainment ระบุว่าบริษัทให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและจิตใจของจ้าวลู่ซือ พร้อมขออภัยในข้อบกพร่องที่ผ่านมา และวอนขอพื้นที่ให้เธอได้พักผ่อนและฟื้นตัว ส่วนหลี่เว่ยอดีต CEO ออกมาเปิดใจผ่านข้อความยาวเหยียด ถึงความสัมพันธ์กว่า แปด ปีที่เขามีกับลู่ซือพร้อมยืนยันหนักแน่นว่า ไม่ใช่ผมที่ทำร้ายเธอในห้องน้ำหญิง หลี่เว่ยยังเล่าถึงช่วงเวลาที่เขาทำงานร่วมกับจ้าวลู่ซือ และแสดงความชื่นชมในความพยายาม และความสำเร็จของเธอ เขาเผยว่าแม้ไม่ได้ร่วมงานกันแล้ว แต่ยังคงห่วงใยและสนับสนุน เธอเสมอ พร้อมย้ำว่าความรัก และความเข้าใจจากแฟนๆ คือกำลังใจสำคัญให้จ้าวลู่ซือผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากนี้ไปได้ งานนี้ชาวเน็ตคงต้องรอความจริงจากตัวละครที่เกี่ยวข้อง เพราะหลี่เว่ยเองก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่นแล้ว